สวัสดีครับ เราจะเดินทางไป กาญจนบุรีนะครับ แต่ว่าเราจะไปหาพี่สุเมธก่อน
โอเค
ตอนนี้เราพักที่สะพานใหม่ วันนี้ออกช้านิดนึงนะครับ แยกย้าย
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ประบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราวโอ้ และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา
ครับพี่วันนี้รู้สึกยังไงครับ
มันแค่เริ่มต้นนะเอ็ก ไอ้ที่เมื่อกี้มาคือเริ่มต้นนะ ไอ้ไม่ไอ้ทางเมื่อกี้เริ่มต้นทางนี้คือ เลยร้านไปนิดนึง
เป็น coffee ครับ
เฮ้ยเอ็ก เออผมจากสถานีรายการ คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ธรรมดาครับ
คุณมาถ่ายทำในป่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นน้องของพี่ติ๊กครับ
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมน ก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทาง
ตอนนี้นะครับ เรือออกแล้วครับผม อันนี้กำลังนั่ง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ จะให้ขับรถเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนู้นแล้วก็ถ่ายรูปตอนออกรูปสวยเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
อ่าแล้วสัมภาษณ์ พี่เอ็กซ์นะครับ พี่เอ็กซ์ครับ อ่า
สวัสดี
พี่เอ็กซ์รู้สึกยังไงครับได้นั่งแพครั้งแรกในชีวิต
อ๋อพอดีผมโตที่อังกฤษแต่ก็เพิ่งกลับมาเมืองไทย
ถุยอังกฤษ
ตามตามคุณพ่อกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอดีพ่อมาทำก่อสร้างอยู่แถวศรีราชา
อ๋อ คุณพูดไม่เพราะคุณพ่อครับ คุณพ่อครับ คุณมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมครับเนี่ย
พอดีอยู่ข้างนอกก็นั่งเรือโบ๊ทบ่อยครับ
อังกฤษไม่มีนะครับอังกฤษไม่มีโบ๊ท
ดีครับอังกฤษตางูครับ
เล่นมุกอะไรกันเนี่ย จะเล่นอะไรกัน
พี่ต่ายบ้างดีกว่า
อ่ะ
วันนี้พี่ต่ายรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมสุดยอดแล้วครับ
ดูหน้าเด็กจริงจังจริงจัง
เอาละเชิญน้องตูนมาทางนี้หน่อยครับ นี่ครับของแท้ครับเรานั่งแพของแท้ครับของแท้ครับ ตูนดูนะครับของแท้ครับของแท้
ของแท้นะครับผม
นะครับ ครับ
พี่ต่ายอย่าไปยืนตรงนั้นก็ได้นะครับ ไม่ว่าครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ได้ไหมครับ ได้ป่ะ
ได้ดิ
ได้ดิรถทั้งคันยังมาได้เลย
ไปนั่งถ่ายรูปได้นะ
โอ้ยอย่าเลยครับอย่าเลย
โอ้เหล็กขนาดโอ้สบาย โตขนาดเนี้ย
อ่า เอาไปหากับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อ่า คุณกบครับคุณกบครับ สวัสดีครับคุณกบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการนั่งแพครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นเร้าใจมากไม่เคยนั่งเรือ
ผมผมถามจากใจลึกซึ้งข้างในอกนะครับ คุณสนุกกับเพื่อนหรือว่าสนุกกับแฟนคุณครับ
เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยครับแฟนไม่มี
เฮ้ย แล้วไม่มีแฟนอีกครับคุณจะพูดอย่างนี้บ่อยไม่ดีนะครับ
จริง
เนี่ยคุณชอบสร้างกระแสนะเห็นคนอื่นรถเสียคุณก็อยากเสียเห็นคนอื่นรถล้มคุณก็อยากล้มเนี่ย คุณไม่ความว่าไงอ่ะ
ไม่ได้อยากล้มนะ
ถามพี่เก่งพี่เก่งมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่รถพังไปเมื่อกี้ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับมันต้องมีบ้างครับเข้า
ชิวๆ
เข้าทางนรกแตกขนาดนั้น
ไม่ครับพี่เก่งครับกลับไปครับเจอยิ่งกว่านรกอีกครับ
อ๋ออันนั้นนั้นมนุษย์เมีย
คุณเตรียม
เหนือรถเจ๊งยังมีมนุษย์เมีย
ตรงนั้นมันเป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เอาดูคุณเอ็กซ์ครับคุณเอ็กซ์ครับโอเคเปล่าคุณเอ็กซ์ เออ ครับ เป็น แม่น้ำเขื่อน ศรีนครินทร์นะครับ ศรีนครินทร์วิโรจน์อะไรนะ ไม่ใช่ นี่นะครับเรากำลังไปนะครับกลางแม่น้ำ ครับ สวยงามมากครับตูนขอข่าวนี้ให้พี่หน่อยครับ อ่า ครับกดไลค์ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ
Lately, I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I I feel something so wrong, doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately, I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting stars. Hey. I feel your love and I feel it burn down this river every turn. Hope is our four letter word. Make that money, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told.
มาเจอกับเซียนมายากลนะครับ อาจารย์ซันลูกศิษย์ฟิลิป มือหนึ่งของเมืองไทย
โอเคครับผม
ดูนะครับ
อ้าว
ง่ายๆนะครับ
ผมมีไพ่หนึ่งสำรับอ้าว
อืม
เดี๋ยวช่วยเลือกสักหนึ่งเบอร์เบอร์อะไรก็ได้ครับ
อืม ต้องให้เห็นไหมครับ
ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้เห็นเลย โชว์ให้กล้องดูด้วย
จะเป็นชูวิทย์หรืออะไรก็ได้ครับ
นี่นะครับ นะครับอืม
โอเค นี่นะครับผม
ครับผม
เอาไพ่ออกมา รู้ไหมครับว่ามีเบอร์อะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
รู้แต่ว่ามีเบอร์ของตัวเอง ซึ่งผมไม่รู้เป็นเบอร์อะไรครับ
ใช่
ใส่ไปข้างใน อ่า
ดูนะครับ ช่วยกันจับตาดูนะครับ
ถ้าเราเขย่าหนึ่งครั้งไพ่นะฮะจะขึ้นมา
อืม
ถ้าฮะคิงมันจะมีหนึ่งใบ ถ้าเขย่าครั้งที่สองคิงก็จะมีสองใบ จะมีทั้งหมดสองใบ ถ้าเราเขย่าครั้งที่สามฮะคิงก็จะมีทั้งหมดสามใบ
เฮ้ย
เห็นไหมฮะ แล้วใบที่สี่ก็เป็นสิบอันนี้ก็เป็นสิบ อันนี้ก็จะเป็นสิบ และนี่ก็เป็นสิบครับ
อ้าว
งงเลยสิ
เออ
แล้วคิงไปไหนครับ
แล้วคิงนะ
คิงคิงหาย
คิงไปอยู่กับควีนครับ
อืม
อืม
เรียบร้อย
นี่ไง
ใช่ก็คิงก็อยู่ข้างในอยู่แล้ว แต่
อ่า
อ่า
เมื่อกี้มันหายไปแล้ว
เออ
คุณหลอกดาว
อ่ะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณทำอย่างนี้กับผมมันไม่ได้นะครับ
คิงนะครับผม
อืม
อันนี้คือคิงโพธิ์ดำวิธีเล่นเป็นอย่างนี้เดี๋ยว แต่ถ้าเราจับอย่างเงี้ยแค่เขย่าก็จะโผล่
โอลิโกมายองเนส
เฮ้ย
เฮ้ย งง
อีกสักครั้งสิครับไอ้ตรงเนี้ย
งงเลย อ่ะ
อืมอันนี้เอาง่ายๆหน่อยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอาใกล้ๆกล้องเว้ย อันนี้เป็น
คิง
คิงโพดำ
คิงโพดำ
ใส่มาตรงนี้ อ่าช่วยดันเข้าไปหน่อยครับผม
อ่า
เฮ้ย เนี่ย
ไอ้ยา
อยู่ที่ปากไปเลย
แล้วครับท่าน
มีสองใบป่ะครับ
มีใบเดียวแหม
เฮ้ย
ใครจะไปทำได้
มือคุณ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาจากไหนเฮ้ย
ลวงน้ำใบใบหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเป็นกระดาษ
เฮ้ยพูดจริงอ่ะ ลวกน้ำเหรอ
ลวกไปใบหนึ่งลวกไปใบหนึ่ง
มันเป็นที่ต้องหายก็ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ผุดออกมาจากปาก เดี๋ยวพี่เขาผุดออกจากปากกูเจอเซียนเขาแล้ว
จบคลิป